หนึ่ง เชิญแตะมือได้เลยครับ เอาละครับ และนี่ก็คือการเปิดงานนะฮะ ROADSHOW การเลือกตั้งสสและการออกเสียงประชามติ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เปิดขึ้นอย่างเป็นทางการกันแล้วนะฮะ เดี๋ยวครับ มีกล้องมุมอื่นอีกไหมเอ่ย อ่าแต่กล้องมุมนี้ก่อนนะฮะ อ่าหนึ่ง สอง สาม โอเค อ่า เดี๋ยวค้าง เดี๋ยวแตะค้างเอาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมีกล้องด้านหลังด้วยนะฮะ อ่า เดี๋ยวรบกวนให้ยกมือให้สัญญาณสักเล็กน้อยนะฮะ จะได้เห็นภาพนะครับ โอเคครับ ครบหรือยังเอ่ย ครบทุกกล้องแล้วนะฮะ ครบเรียบร้อยแล้วนะฮะ อ่างั้นเดี๋ยวรบกวนทีมงานครับ เชิญเก็บไอบอลได้เลยนะฮะ และเดี๋ยวเชิญทั้งสี่ท่านครับ ยังยืนอยู่บนเวทีสักครู่หนึ่งก่อนครับ เดี๋ยวเราจะมีการถ่ายภาพนะฮะ ทั้งหมด สาม เซตด้วยกัน แรกนะครับ เดี๋ยวจะเรียนเชิญผู้บริหารทั้งสี่ท่านนะฮะ ถ่ายภาพบนเวทีอีกครั้งหนึ่งครับ อ่ะกล้องกลางครับ รบกวนถ่ายภาพได้เลยครับ โอเคนะครับ โอเคไหมครับ อ่าโอเคครับ อ่าเดี๋ยวกล้องนี้ด้วยนะฮะ โอเคครับ มากล้องกลางนะครับ หนึ่ง สอง สาม และเดี๋ยวภาพชุดที่สองนะฮะ จะขออนุญาตเรียนเชิญศิลปิน ท่านที่สองนะฮะ ขอเรียนเชิญคุณแทซันครับ ท่านที่สามนะครับ ขอเรียนเชิญคุณแจมรชตะครับ ท่านที่สี่นะครับขอเรียนเชิญนะฮะคุณไบร์ทรพีพงศ์ครับ และท่านที่ห้านะครับผลครับ และท่านที่หกนะครับผมขอเรียนเชิญครับคุณมิ้วอรภัสยาครับขึ้นถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีครับ โอเคนะครับอ่ากล้องกล้องกลางนะฮะ โอเคครับอ่า อ่า โอเคครับมาหนึ่งสองสามอ่ากล้องกลาง โอเคครับครบอ่าเดี๋ยวขอกล้องวิดีโอด้วยนะฮะต้อง เก็บครบทุกกล้องหรือยังเอ่ย อ่าเดี๋ยวค่อยๆนะฮะ วันนี้เราสื่อมวลชนค่อนข้างเยอะนะฮะต้องขอขอบพระคุณสื่อทุกสื่อด้วยนะฮะร่วมกันประชาสัมพันธ์นะครับกับการเลือกตั้ง แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับนอกจากจะมีสิทธิ์ใช้เสียงที่เรามีกันด้วยนะฮะ เพราะนอกจากออกไปใช้สิทธิ์แล้วครับยังถือเป็นการแสดงพลังเพื่อกำหนดอนาคตของประเทศไทยด้วยครับอ่ะในโอกาสต่อไปครับผมขออนุญาตเรียนเชิญนะครับคณะผู้บริหารจากทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับถ่ายภาพร่วมกันครับขอเรียนเชิญทุกท่านเลยครับ เดี๋ยว ทุกท่านบนเวทีครับรบกวน อ่ามองกล้องกลางนะครับ แล้ววันนี้เสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับก็จะเป็นวันเลือกตั้งสสล่วงหน้านะฮะใครที่ลงทะเบียนกันไว้ก็อย่าลืมไปใช้สิทธิ์กันด้วยส่วนวันอาทิตย์ที่แปดกุมภาพันธ์ครับก็จะเป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและการออกเสียงประชามตินะฮะ ส่วนท่านไหนที่ไม่ได้ไปใช้สิทธิ์นะครับก็อย่าลืมไปแจ้งเหตุผลด้วยนะฮะว่าเพราะอะไรท่านถึงไม่สามารถไปใช้สิทธิ์ในการที่จะเลือกเลือกตั้งแล้วก็ออกเสียงประชามติได้ครับ เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยทุกกล้องแล้วนะฮะต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านกันด้วยนะครับแต่ว่าในโอกาสนี้ครับผมขอเชิญนะฮะคุณแจมคุณเกรซคุณไบร์ทคุณมิ้วนะฮะอยู่บนเวทีสักครู่หนึ่งก่อนนะฮะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันครับก็ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจของเยาวชนทั้งประเทศด้วยนะฮะอ่ะเป็นไงฮะพร้อมนะฮะ
ครับผมพร้อมครับ
อ่ะก่อนอื่นเลยผมขออนุญาตถามคุณแจมก่อนเลยแล้วกัน
อ่าโอเคครับ
ถึง ความสำคัญของการออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งคิดว่ามีความสำคัญอย่างไรบ้างครับ
เอ่อผมว่าสำคัญมากเลยนะ
ครับ
จริงๆผมอยู่ในเจนที่ อยู่ระหว่าง Gen Z
ครับ
คือผมเป็น Gen Y ไงแล้วก็จะมีรุ่นพี่ๆพ่อๆแม่ๆที่อยู่ผมอยู่ตรงกลางผมจะก็ก็จะเห็นการเลือกตั้งมาตั้งแต่เด็กแล้วแล้วเราก็มีโอกาสได้เลือกตั้งตั้งแต่เด็กผมว่าการเลือกตั้งผมว่าสำคัญมากครับจริงๆการเลือกหนึ่งเสียงของเราอ่ะมันคือการแบบช่วยกันผลักดันให้ให้ประเทศเราอ่ะเอ่อมีสิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆมันเกิดขึ้นอ่ะ
อ่า ครับ อืม ครับ
แล้วยิ่งเราเลือกในพรรคที่เราต้องการที่จะให้เขามาพัฒนาจริงๆแล้วถ้าเขาทำได้แบบนั้นจริงๆตามนโยบายที่ให้มา
อืม ครับ
เอ่อนั่นยิ่งจะดีเลยครับ
อืม เพราะฉะนั้นถือว่ามีความสำคัญมากๆเพราะทุกคะแนนเสียงถือว่าสามารถกำหนดอนาคตของประเทศไทยได้
ครับ สำคัญมากครับ ใช่ฮะ
อ่า นะครับ อ่ะ ขออนุญาตถามคุณเกรซกับคุณไบร์ทกันต่อเลย เลือกตั้งสสและการออกเสียงประชามติด้วย คิดว่าเราจะมีบทบาทยังไง หรือว่าจะมีส่วนร่วมในการที่จะประชาสัมพันธ์เรื่องนี้ยังไงได้บ้างครับ
ผมว่าอย่างแรกเลยครับคืออย่างที่พี่ได้บอกไปเลยนะครับ พวกเราศิลปินนักแสดงก็จะมีเอ่อสื่อโซเชียลในมืออยู่แล้วเราก็สามารถสร้างความตระหนักรู้เรื่องการเลือกตั้งในวันที่
ครับ
แปด กุมภาพันธ์นี้ได้ รวมถึงการออกเสียงประชามติด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยเราก็สามารถช่วยกระจายข่าวข้อมูลที่ถูกต้องให้ทุกคนมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันได้มากขึ้นครับ
ครับ ครับผม ก็คือเรามีสื่อของเราอยู่แล้วด้วยมีคนติดตามอยู่แล้วด้วย
ครับ
อ่ะ เชิญครับ
ใช่ครับก็เห็นด้วยนะครับอย่างที่พี่เกดพูดเลยครับ จริง ๆ แล้ว ไบร์ทเองอ่ะก็ได้รับข่าวสารมาจากพี่ๆเอ่อพี่ๆน้องๆแล้วก็เพื่อนๆในวงการแล้วก็อินฟลูเอนเซอร์ต่างๆเหมือนกันครับอย่างแบบเราต้องจริงๆไบร์ทอยู่โคราช
ครับ อืม ครับ
แต่ว่าเราต้องเลือกตั้งนอกเขตเพราะว่าเลือกตั้งล่วงหน้าอย่างเงี้ยเราก็เราก็ได้รับรู้ข่าวจากตรงนั้นเหมือนกันครับก็คิดว่า
อ๋อ ครับ
ก็เป็นสิ่งที่ดีครับในการที่แบบเราต้องเผยแพร่ข่าวสารออกไปครับ
อืม ก็ใช้สื่อโซเชียลให้เป็นประโยชน์ในการที่จะประชาสัมพันธ์ข่าวสารที่ถูกต้องนะฮะออกไปให้กับทุกๆคนได้ทราบกันด้วย
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
ถามคุณมิวบ้างเคยออก
ไม่เคยค่ะ แต่ว่าได้ทำการศึกษามาบ้างแล้วค่ะสำหรับครั้งนี้ค่ะ
อ่ะพอพูดถึงเรื่องการศึกษามาแล้ว งั้นถามเลยอยากให้อยากให้ฝากกันหน่อยละกัน
เลยเหรอคะเอาเหรอ
วันที่ แปด กุมภาพันธ์เราจะได้ทั้งหมด สาม ใบ สาม สีแต่ละใบแตกต่างกันยังไงบ้าง
ค่ะ สังเกตง่ายๆเลยนะคะ แต่ละใบตรงนี้ต้องจำกันให้ดีเลยนะคะจำให้ขึ้นใจเลยเราจะได้ไม่กาผิดนะคะ ใบแรกนะคะ เป็นใบสีเขียวนะคะ จะแบ่งตามเขตการเลือกตั้งนะคะเป็น
ครับ
ใบเลือกตั้งสสนะคะ ตามเขตการเลือกตั้งเราก็จะเลือกได้จากหนึ่งท่านจากเขตของเราเองที่เราไปเลือกตั้งค่ะ
อืม ครับ
ส่วนใบที่สองค่ะจะเป็นใบสีชมพูค่ะ ใบสีชมใบสีชมพูเนี่ย
นี่นี่
ก็จะแบ่งตามบัญชีรายชื่อ หรือว่าจะเป็นพรรคการเมือง
ครับ ที่ชื่นชอบใช่
ต่างๆที่เราชื่นชอบนั่นเองค่ะ ส่วนใบสุดท้ายค่ะเป็นใบสีเหลืองค่ะ
ครับ
ใบสีเหลืองก็จะเป็นใบออกประชามติค่ะก็คือจะมีทั้งหมดสามช่องด้วยกันในใบนั้นนะคะก็จะมี
อืม มีสองช่องก็คือเห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยใช่ไหมฮะ ตรงนี้แล้วก็ไม่ออกเสียง
ใช่ค่ะก็ก็รวมไปสามช่องพอดีใช่ค่ะ
อ่า ครับผม เพราะฉะนั้นนี่แหละคือข้อมูลสำคัญที่ทุกท่านต้องทราบเอาไว้ จะได้ไม่กาผิดกันด้วย
ใช่ค่ะจะได้ไม่เสียสิทธิ์ของตัวเอง
นะฮะ ถูกต้องแล้ว นอกจากคุณมิ้วอธิบายให้ฟังแล้วนะฮะ บอร์ดตรงข้ามก็จะเป็นการให้ความรู้เหมือนกัน ว่าบัตรแต่ละประเภทเป็นยังไง รวมไปถึงวิธีการกาด้วยนะ ว่ากาแบบไหนไม่ให้กลายเป็นบัตรเสีย เพราะนี่คือสำคัญหลายคนอาจจะยังสับสนกันอยู่นะฮะ
สำคัญมากค่ะ
อ่ะ ในโอกาสนี้อยากให้ทุกท่านฝากหน่อย